ตัวซุปกระดูกหมูเขาเนี่ยมีความหวานธรรมชาติคืออร่อยมาก คือบะหมี่เขาเนี่ยมีความกรุบแนวแบบให้นึกถึงบะหมี่ฮ่องกงแนวนั้นเลย ตอนนี้นะคะ อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเอี่ยมน้อย ร้านนี้เนี่ยเปิดตั้งแต่ปี 2517 นะหรือประมาณ 50 ปีแล้ว อยู่ตรงข้ามซอยจุฬา 32 ก็คืออยู่ริมถนนบรรทัดทองเลย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านอร่อยย่านบรรทัดทอง ที่เด็ดเนี่ยขอยกให้ซุป คือตัวซุปกระดูกหมูเขาเนี่ยมีความหวานธรรมชาติ คืออร่อยมาก อันนี้น้องสั่งเป็นเส้นเล็กต้มยำค่ะ คือตัวต้มยำอะปรุงมารสไม่ได้จัดมากต้องปรุงเพิ่มเองตามชอบ แต่ว่าหมูสับถือว่าโอเคอร่อยตามมาตรฐาน ราคา 60 บาทต่อชาม แอบชิมบะหมี่ของผลิตไปบะหมี่อร่อยมาก คือบะหมี่เขาเนี่ยมีความกรุบแนวแบบให้นึกถึงบะหมี่ฮ่องกงแนวนั้นเลย แล้วก็มีรสชาติในตัวอยู่แล้ว จริงอะชอบการเรียกชื่อของร้านนี้มาก เขาจะมีธรรมดา พิเศษสุดๆ ผิดปกติ แล้วก็มหาเทพ มหาเทพ 120 บาท อันนี้ไม่รู้นะว่าเป็นไงเพราะไม่ได้สั่งมาไหนใครรู้แบบคอมเมนต์บอกหน่อยมันน่าจะใหญ่มากเลยใช่ปะเดี๋ยวรอบหน้าค่อยมาลองวันเวลาเปิดปิดนะคะ อันเนี้ยเปิด 11 โมงยาวๆ ไปถึงเที่ยงคืนเลย ใครหิวแบบดึกๆ ก็มาแวะกินได้ ปิดทุกวันอาทิตย์